ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Isuzu Pickup เค บี SLX ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่สร้างกระแสในตลาดรถอเนกประสงค์ด้วยสมรรถนะอันเหนือชั้นดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่น และการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างสมรรถนะอันทรงพลัง และไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวไม่ว่าคุณจะออกไปทำงานลุยถนนโล่งหรือแม้แต่ใช้งานในชีวิตประจำวัน เค บี SLX ใหม่นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบรรทุกสัมภาระได้มากกว่าแค่บรรทุก มันมาพร้อมความคาดหวังและมอบประสบการณ์ที่เหนือชั้น เมื่อมองแวบแรก เค บี SLX ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้พยายามให้ดูดุดัน จนเกินไป มันดูเป็นรถที่ดุดันอย่างแท้จริงด้านหน้าได้รับการออกแบบให้เฉียบคมมั่นใจมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Isuzu ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ให้รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวทันสมัยกระจังหน้าสีดำสนิทตกแต่ง ด้วยโครเมียมอย่างประณีตเพิ่มความพรีเมียมแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งรูปลักษณ์ภายนอกดูแข็งแกร่ง แต่ไม่เทอัธมีสไตล์แต่ไม่นุ่มนวลรถกระบะคันนี้เดินตาม แนวทางอันประณีตนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใต้ฝากระโปรง เค บี SLX มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดห้า ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวเลขอาจฟังดูไม่แปลกใหม่ แต่กลับให้กำลังที่หนักแน่น และใช้งานได้จริงแรงบิด เริ่มต้นที่ต่ำ ทำให้ตอบสนองได้ดีเยี่ยมแม้ขณะบรรทุกสัมภาระหนักหรือขณะขึ้นทาง ลาดชันจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่นุ่มนวล หรือเกียร์อัตโนมัติ ที่ปรับแต่งอย่างชาญฉลาดขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณไม่ว่าจะเลือกแบบไหนสมรรถนะการขับขี่ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ขับขี่ได้ ห่อสะดวกสบายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือนอกถนนลาดยาง เมื่อขับขี่บนท้องถนนการขับขี่ให้ความรู้สึกสบายอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะเห็นได้ชัดว่า Isuzu ได้ปรับแต่งช่วงล่างใหม่หมดจดช่วงล่างมีการกระเด้งน้อย ลงเมื่อไม่ได้บรรทุกของและดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม แน่นอนว่ายังคงขับขี่ได้เหมือนรถกระบะ ซึ่งไม่ได้เสแสร้งว่าเป็นรถ crossover แต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาพอสำหรับการขับในเมืองแต่ให้การตอบสนองที่ดีเมื่อคุณเร่งเครื่อง เค บี SLX ยังคงสร้างความประทับใจให้กับการขับขี่แบบออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ เอ็กซ์ สี่ ทำงานได้เสถียรพร้อมโหมด Low W Range ที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่บนเส้นทางขรุขระการยึดเกาะ ถนนคาดเดาได้และด้วยมุมเข้าโค้งที่ดีและระยะห่างจากพื้นสูง จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการผจญภัยนอกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสาร ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างเงียบเชียบจากรถกระบะอีซูซุรุ่นก่อนวัสดุต่างๆ ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น พร้อมส่วนสัมผัสแบบ soft touch ที่ให้แขนวางพักและปุ่มควบคุมที่ใช้งานได้จริง และจัดวางอย่างเป็นระเบียบระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้วที่ชัดเจนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำงานจากรถกระบะหรือแค่ออกไปลุยในวันหยุดสุดสัปดาห์มีพอร์ต ยู เอส บี พื้นที่เก็บของที่กว้างขวาง และกล่องเก็บของแบบเย็นสบายเบาะนั่งกว้าง และแน่นหนาปรับระดับ ฮับได้สบายแม้ขับทางไกลผู้โดยสารด้านหลังก็เช่นกันมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง และเบาะนั่งแบบยาวที่รองรับสรีระได้ดี ด้านความปลอดภัย เค บี SLX ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์มากมายที่ตอบโจทย์ความต้องการในยุค